สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับรถ MG6 นะครับ วันนี้ ทำเพิ่มครับ ทำเพิ่มรีโมท MG6 ตัวนี้เป็น อันนี้เป็นดอกใหม่ที่ผมทำเพิ่มให้นะครับ อันนี้เป็นดอกเดิมครับ ดอกเดิมก็ใช้งานได้เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็นดอกใหม่ครับ เดี๋ยวมาลองดอกใหม่กันเลยครับ สตาร์ทครับ เครื่องยนต์ติดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รถคันนี้ โอเค ลูกค้าบอกว่าไฟเครื่องยนต์มันโชว์เป็นปกตินะครับ เพราะว่าอะไหล่บางตัวมันยังไม่ได้ทำการแก้ไขเปลี่ยนซ่อมอยู่นะครับ เดี๋ยวมาลองดอกเดิมกันดูครับ ดับเครื่องครับ ตัวนี้เป็นดอกเดิมนะครับ โอเค ดอกเดิมก็สตาร์ทได้เหมือนเดิมครับ ใช้เวลาทำไม่นานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ทำเพิ่มรีโมท รถยนต์รีโมทบ้านรีโมทรถมอไซค์กุญแจหาย มีปัญหาเรื่องกุญแจ โทรได้ครับ 082-589-575 ครับ ร้านกุญแจบุญคียินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ
Wow.
สวยงามครับ